สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันสิ้นปีครับ หรือวันปลายปีบ้านเฮา และแห่งวันกับวันที่หนึ่งมกราคม ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ เวลามันผ่านไปไวครับพี่น้อง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็เป็นประเพณีของคนเมืองเหนือเฮานะครับ ก็ถือโอกาส นะครับ เป็นวาระวิถีขึ้นปีใหม่ ผม นะครับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขตหนึ่ง นะครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขออนุญาตนะครับ อวยพร วาระวิถีขึ้นปีใหม่ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โดยผมขออ้างอิงถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง นะครับแห่งประเทศสยามนะครับ เป็นต้นว่า บารมีของ พระพุทธปฏิมากรหรือหลวงพ่อพระแก้วมรกต นะครับ พระเจ้าตนหลวง ตลอดจนถึง บุรพกษัตรา นะครับ ทุกพระองค์ในอดีต นะครับ เจ้าเมืองเก่าเจ้าเมืองแก่ของจังหวัดพะเยาหรือนครภูกำเยานะครับ พ่อขุนจอมทัพธรรมิกราช พ่อขุนเจียงธรรมิกราช และพ่อขุนงำเมืองธรรมิกราช นะครับโดยแผ่บารมีปกปักรักษา คือพี่น้องคนพะเยาทั้งเก้าอำเภอ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สิ่งที่ร้ายๆที่ผ่านมาในชีวิตของท่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้มันผ่านไปนะครับกับปีเก่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีใหม่เป็นปีเสือ ก็ขอให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจอเจอแต่สิ่งดีๆ ปลอดโรคปลอดภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขอบคุณครับ